ตื่นมาตอนเช้าสิบโมง ทำกาแฟเสร็จ ก็สิบเอ็ดโมงทำอะไรเสร็จ ก็ได้ทานข้าว มื้อแรก มื้อเช้าเลยค่ะ มื้อแรกค่ะ มื้อเช้าไม่ได้ทานนะ ทานข้าวประมาณ ครั้งแรกสิบเอ็ดโมงนะคะ จนถึงหกโมงเย็น เริ่มแรกก็จะมี ไข่ต้มสองฟอง แล้วก็ กาแฟดำ ไข่ต้มยังค่ะ ถ้าตื่นมาสิบโมงนี่ก็กาแฟดำอย่างเดียวนะคะ กาแฟสด นะคะ แล้วเราเอามาต้มด้วยกานี้ มันช่างอร่อยจริงๆค่ะ แต่ต้องมี มี มีเตาด้วยนะคะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะคะ นี่ทานได้คนเดียว น้อยไป หมดแล้วค่ะ ทานได้สองแก้ว และต้มไข่ด้วย ไมโครเวฟนะคะ ค่ะทานได้ตุ๊ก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  และตอนนี้เราก็จะเริ่ม ชงชา ด้วยถ้วยจีนที่ซื้อมาโดย ไม่เคยใช้ ค่ะ เป็นถ้วยจีนสมัยเก่านะคะ ชงชาไทย ชาฝรั่ง แล้วก็มีเนื้อนะคะ มีเนื้ออบ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เช้าขึ้นก็ไม่มีอะไร ก็แค่กาแฟ อยู่ไปอีกสามชั่วโมง สองชั่วโมง กับไข่ต้มนะคะ วันนี้สงสัยจะทานฟองเดียว ปกติ เช้าขึ้นเราต้องทานอย่างเดียวนะคะ เพื่อลด โรค นะคะแล้วก็ ร่างกายก็จะ ผอมลง นะคะสัดส่วนก็จะลดลงนะคะ มาดูคุณป้าตอนจบ ตอบท้ายรายการของคอร์สนี้นะคะ ว่า ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ เมื่อกี้ชั่งได้ หกสิบเจ็ดจุด หก นะคะ จาก ที่เคยชั่งอยู่ เก้าสิบกว่าขึ้นมาเก้าสิบกว่าหกสิบแปดขึ้นมาเก้าสิบกว่าเก้าสิบกว่าตอนนี้หกสิบเจ็ดนะคะ เดี๋ยวลองดูข่าวต่อไปว่า จะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวขอตัวไป ชงชาก่อนนะคะ มื้อต่อไปนะคะ ก็ประมาณเที่ยงนะคะ สิบเอ็ดโมงไปแล้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจว่า สิบเอ็ดโมง เพราะมื้อสุดท้ายกินประมาณ หกโมงถึงทุ่ม หรือประมาณ หกโมงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ เนื้อ พรีเมียมนะคะ เนื้อนุ่มมากเนื้อนอกนะคะ กินกับผักเล็กน้อย ไข่ต้มยังเหลืออีกหนึ่งฟอง กับผลไม้ยังคิดดูก่อนนะคะ ถ้าเนื้อชิ้นนี้ ยังไม่อิ่มก็อาจจะต้องเติมด้วย เวย์โปรตีนนะคะ คุณหมอบอกว่า เวย์สองช้อน นะคะ เขาเขียนข้างขวดค่ะไม่ใช่คุณหมอบอก ยี่สิบสี่กรัม โปรตีนได้ยี่สิบสี่นะคะ ยี่สิบสี่วันหนึ่งเรากิน ร้อยเอาเอาน้ำหนักคูณด้วย หนึ่งจุดหก หรือคูณด้วยหนึ่ง น้ำหนัก แปดสิบก็คูณด้วย หนึ่งจุดหก ก็ร้อยกว่านะคะ ต่อวันนะคะ และตอนนี้ก็รอชาเดือดอยู่นะคะ เรามาทานกันเลยค่ะ มาทานกันเลยนะคะ บางหน่อย ลกนิดหน่อยด้านหลัง นะคะ เนื้อจะนุ่มแค่ไหน เนื้อนี่ชิ้นประมาณ กี่กรัมเนาะ ร้อยหรือสองร้อยกรัมเนี่ยค่ะ สองร้อยแปดสิบ ที่บ้านทานเป็นประจำ ก็เลยติดใจ อยากจะทานบ่อยๆ เพราะว่า ถ้าอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่คอนโดนี้ เราก็จะมีอาหารเดิมๆ คือเนื้ออย่างเดียว นะคะ เนื้อกับผักค่ะ อย่างอื่น ไม่มีอะไรมายั่วยุ ให้เราอยากทาน ฉะนั้นเรา ลดได้อยู่แล้ว ถ้าอยู่คนเดียว ขนาดฟันไม่ดีนะนะคะ อืมเหงือกมีปัญหา ไม่ทราบว่าเราจะต้องไปหาหมอดีไหม ตอนนี้เริ่มหายแล้วค่ะ ฟันล่างค่ะ ที่เราครอบไว้ แต่นานแล้วครอบหลายปีแล้ว เมื่อก่อนโควิด เพิ่งมาเป็น เครียดแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ปากก็จะเป็นแผล นี่นะคะ แล้วข้างในก็ปากเป็นแผล เครียดไม่ได้ค่ะ ทีนี้อยู่ในวะ ภาวะเริ่ม มีปัญหาเครียด แรงเมื่อวานได้ยินข่าวคนว่าอายุหกสิบ เห็นในคลิปเที่ยวหลัดๆ เที่ยวเที่ยวไม่เท่าไหร่ ลูกชายพาไปเที่ยว แป๊บเดียวกลับมาสี่วัน เสียชีวิต ร่างกายยังแข็งแรงเลยคุณยายเศร้าเลย เราก็ชอบเที่ยวแล้วก็แข็งแรงเข้าหัวใจวาย เฉียบพลัน แต่คุณป้าฉีดยา โลหิตเป็นพิษหรือหัวใจ วายเฉียบพลัน โลหิตเข้าในกระแสเลือดอะ ฉีดไปแล้วนะคะเขามี ตามโรงพยาบาลนะคะ ไข้หวัดใหญ่ก็ฉีดแล้วนะคะ ฉีดป้องกันเลยหมอโรงพยาบาลศูนย์แพทย์นี่ พอพูดอะไรปุ๊บฉีดเลยค่ะ เรื่องเงินไม่ต้องพูดถึงค่ะ โรงพยาบาลอย่างรัฐบาลเอ้เอกชน หมอพยาบาลเอาใจดีบอกฉีดทำโน่นทำนี่ไปเอาเปล่าเอาเปล่าไปเลยอย่างเงี้ย เสียอย่างเดียวไม่มีที่นอนค่ะ โทษนะคะ อยากคุย แต่เคี้ยวไม่ไม่ได้ ไม่หมดปากเพราะว่าฟันไม่มี ฟันในไม่มีค่ะ มีนิดเดียว จับเหงือกอยู่ค่ะ จะทานให้หมดดีไหมเนี่ย เคี้ยวไม่ทัน วันนี้จะโทรมหน่อยนะคะ เพราะเพิ่งตื่น นี่ก็ไม่ได้ค่ะของโปรด น้ำโค้กน้ำครับ ชีวิตนี้มีเงินแต่จะกินไม่ได้แล้วค่ะ แต่ผลตรวจครั้งสุดท้ายก็คือน้ำตาลเหลือ ห้าจุดห้า จากไม่เกิน หกสิบ คอเลสเตอรอล ไม่มีลดลง กระฉิวเลยค่ะ แต่มีคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลมีค่ะ สองร้อยแปดสิบหกนะ แต่ไตรกลีเซอไรด์หาย ต่ำหมอบอกไม่ต้องไปสนใจคอเลสเตอรอล สนใจน้ำตาลกับ ไตรกลีเซอไรด์พอ อีกสามเดือนหมอจะขอดูอีกที หมอนี่ใจดีมากค่ะหมอหนึ่งค่ะ Healthy Hero ค่ะเปิดนะคะลองทำดูนะคะ เราก็ล้าง ล้างไขมันด้วยชาจริงไหม ชื่นใจค่ะ ที่จริงต้องใส่กาใหญ่นะคะใส่กาใหญ่ คือต้องถามก่อน เอาเอากา สมัยเจ้าคุณย่ามาก็ ไม่เหมือน ไม่เข้ากันก็เลย อยากโชว์ถ้วย เพราะว่าไม่เคยใช้เลย ซื้อมา มะม่วงนี่ก็หมดหมดได้เลย องุ่นนี่ทานไม่ได้ น้ำตาลเยอะ ปลา เพื่อนๆที่อยู่ วัยเดียวกันนะคะ ก็ระวังสุขภาพหน่อยนะคะ ดูจากคุณป้า คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ความดันสูง อ๋อความดันตอนนี้ไม่มีนะคะ ลดลงแล้วนะคะ ความดันสูง เบาหวาน เริ่มเป็น คือทุกอย่างเริ่มเป็นทั้งนั้นนะคะ แต่เมื่อเข้าคอร์สนี้ไม่ใช่อดข้าวเย็นนะคะ อดข้าวข้าวไม่ใช่อาหารนะคะ อดข้าวอาหารข้าว อดขาดไม่ใช่ข้าว แป้งทุกชนิดค่ะไม่ว่าเส้นไม่ว่าอะไรทั้งนั้นไม่ต้องกิน เนื้อย่างนั้นนะ แล้วกินแต่กับกินกับให้อิ่ม เนื้อนี่เป็นอย่างนี้เลยนะชิ้นนี้เลย ปลาก็เป็นตัว ไปอาหารญี่ปุ่นนี่เป็นตัวจะมาแบ่งอย่างสมัยก่อนไม่ได้แล้ว ปลาแซลมอน เคยวัดให้ได้หนึ่งหนึ่งกรัม นอกนั้นก็หาอะไรทานเอง ถ้าต้องยกมือไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ มันต้องร้อนใช่ไหมคะตอนนี้ไม่ร้อนแล้วค่ะ อือหือ สเต็กค่ะ อิ่มท้องแล้วค่ะเดี๋ยวรวมมื้อเที่ยง ส่วนผลผลไม้นี่ก็ แค่ นี้แหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นแป้ง แฝงด้วยแป้ง มีมะม่วงสุกไร้น้ำตาล อะไรที่เป็นน้ำตาลก็ไม่ควรทานค่ะ น้ำตาล กินไขมันดีกว่าค่ะ ไขมัน มันจะกลายมาเป็นน้ำตาลที่หลัง แต่ถ้าเราเบิร์นมันก็ออก แต่กินน้ำตาลกินแป้ง มันจะกลายเป็นแป้งน้ำตาลก่อน แล้วก็มาเป็นไขมัน แล้วถึง เราจะเบิร์นได้ ไม่สามารถ เอาแป้งกับน้ำตาลออกได้เลยนะคะค่ะคลิปนี้ก็ มีความรู้เล็กๆน้อยๆคุณพ่อพอคุณคุณป้า ดูหน้าผอมลงไหมคะ ผมนี่ไม่ต้องพูดเลยนะคะ ไม่ได้เข้าร้าน ทำผมมา ตั้งแต่โควิด นะคะก็น่าจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะส่วนมากจะเจอหน้านี้ ยังไงก็พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้เรียกว่าคลิปสุขภาพนะคะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะ ลองทำดูก็ ก็เชิญนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ป้าซ่า กินเที่ยว ให้มีกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง ครับ กด Subscribe กดหรือกดติดตามให้มีรูปกระดิ่ง แล้วก็มีรูปพาดอย่างนี้ด้วยนะคะ เพื่อติดตาม และจะไม่พลาดโอกาสที่จะได้มาคุยคุยกับ พวกเรานะคะ เพราะว่าเราก็คงจะ ทำได้อีกไม่นาน รอเวลาอยู่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ